ให้เสียงภาษาไทยโดย Missingchip Studio ประเทศแห่งซามูไร ประเทศของพวกเราถูกเรียกเช่นนั้น แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว วันหนึ่งเหล่าซามูไรได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับกำลังฝัน ได้มีเรือลอยฟ้าบินอยู่เหนือเมืองเอโดะ ครั้งหนึ่ง ในเมืองนี้เคยได้มีซามูไรเดินเตร็ดเตร่ไปมาอยู่บนท้องถนนเต็มไปหมด แต่ว่าผู้ที่เผชิญหน้ากับวิกฤตและช่วยเหลือคนอื่นยังไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือซามูไร ไม่ใช่สิ พวกเขาเป็นนักรบแซดต่างหาก มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ทั้งหมดนี้นะคือสิ่งที่ฉันต้องการปกป้องยังไงล่ะ ผู้จัดการร้านตามหาแบบบ้าๆน่ะดีแล้ว Gintama The Final อย่าใจร้อนสิไฟ แล้วก็อย่าส่งเสียงดังนะ